เป็นภาษาอังกฤษคำเดียวที่ผมพูดได้ I love you everybody ซึ่งจำเขามาด้วยไม่รู้แปลว่าอะไร ล้อเล่นอ่ะ วันนี้พูดคุยกับประชาชนสักนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นผู้หญิงนะฮะที่ อายุสามสิบอัพไหมใช่ไหม ไม่ถึงเนาะ มีสองอย่าง คือไม่ถึง แต่ทำไมผมคิดว่าถึง คิดผิดเหรอฮะ ทุกวันนี้คนเรามองจากหน้าตาอย่างเดียวไม่ได้เนาะ หลายคนใครจะคิดว่าผมอายุยี่สิบสองปี บอกเลยเขาเรียกว่าหน้าวินเทจครับผม ฮะเราเข้าข้างตัวเองกันไว้ก่อนเนาะ หลายคนอายุไม่มากแล้วเนี่ยเหมือนคุณแม่ของผมนะครับผม สรีระร่างกายบางส่วนอาจจะหย่อนคล้อยลงไป นะครับผมบางทีก็ต้องโกยเก็บกันมาบ้าง นะฮะมันก็ต้องมีแบบว่าจังหวะโกยเก็บ ซึ่งซาบีน่านั้นช่วยได้ จากแม่ผมนั้นที่ต้องโกยเก็บทุกวันทุกวันนี้ชี้หน้าคุณพ่อผมแล้ว นะฮะ ดีมากๆหรือว่าคนที่แบบว่ามีหน้าอกเล็กนะครับผม ไม่ต้องกังวลจุดนั้นนะฮะซาบีน่าช่วยคุณได้ดันกันขึ้นมา ไม่อยากจะเล่า คุณรู้ไหมเวลาผมแต่งหญิงตอนสี่โพธิ์ดำเนี่ย ผมก็โกยทุกส่วนของผมที่มี ส่วนใหญ่เป็นไขมันล้วนๆดันกันขึ้นมาและก็เอาถุงน่องผู้หญิงนะยัดไว้ ยัดไว้เวลาออกทีวีเพราะฉะนั้นผู้หญิงนะครับมีน้อยมีมากไม่สำคัญครับผมจัดทรงให้มันสวยซาบีน่าช่วยคุณได้ มันตรงกับคำว่าเล็กพริกขี้หนูเคยได้ยินไหม คิดอะไร เขินไหมที่แบบว่าคนเป็นร้อยเรากรี๊ดกันอยู่ตรงนี้หย่อมเดียวแต่โอเคให้กำลังใจกัน เออเออเออโอเคโอเค อ่ะ เอาเป็นว่าเรามาร้องเพลงนี้ไปพร้อมๆกันพริกขี้หนูฮะ เชื่อ เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ยอ่ะเอามันจะร้อนอะไรอย่างนั้นนะตัวนิดเดียว อยากเป็นพริกขี้หนูมาแล้วเชียร์ ตัวนิดเดียวจะใส่จนเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กินอ่ะ กินจนลิ้นจะพังจะพอเราก็กิน ไฟแดงอะไรเราไม่กินนะ อะไรจนลิ้นมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ให้พี่ขี้หนูแม่พี่ขี้หนู แม่พี่ขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พี่ขี้หนู ขี้หนูมันร้ายฉันจะไม่ตายยังไงต้องเสี่ยงขอชิมว่าเปิดตำ อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักที อร่อยอย่างเงี้ยต้องกินให้เข็ด ข้างบนเห็นชัดไหมฮะ ข้างบนโยกกันได้นะครับผม นี่คือตัวอย่างที่ดี แต่จริงๆเลยนะตัวแค่นี้ มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นวะ อย่างกับพริกขี้หนูมาเชียร์ ตัวนี้เดียวจะแสบจะเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงอ้าวเราก็กิน กินจะลืมจะพังจะพอเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรเราไม่กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู พอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไงอ้าวอ้าวแม่พริกขี้หนู ผู้หญิงร้ายฉันคงไม่ตายยังไงต้องเสี่ยงขอชิมว่า อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักที อร่อยอย่างเงี้ยต้องกินให้เข็ด อยากทดลองของเด็ดสักที อร่อยอย่างเงี้ยต้องกินให้เข็ด ข้างหน้ายังไง